เอาพี่น้องผมกินข้าวง่ายยุทธงยุทธาเนาะพี่น้องเนาะ กับบาโพไส้เหมือนเดิมคือเก้ามือนี้ได้เมนูหยังมารังสรรค์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันล่ะ
อ๋อมันนี่อ้อมข้างใน
ออมเคียงใน
ครับ
เฮ้ยขันบ่สดกับเครื่องในมันมันมันถือไฟได้ล่ะโพไส้
ฮะ
มันถือไฟได้ล่ะเฮ็ดจังไดล่ะบาด
แม่นบ่เหรอ ถือไฟก็จำเป็นตัว
ขัว เท่าที่บ้ามีเหลียวเบิ่งอยู่นี่เป็นไส้ เป็นตับ
อืม
เป็นบักลินฟ้าน่าจะมีสามอย่างพี่น้องผม
หลายอย่างอยู่
อ่าหลายอย่างอยู่ใบตู้ไทยมีอ่ามื้อนี้ ฉลองบีขวดไม้ป่ะพี่น้อง
แม่น
ดีบัว ตาบัวแดง
บู๊ยแม่นเนาะ
ส่วนประกอบที่สำคัญ น้ำปลาสี่สิบน้ำตาลสิบเอ็ดเกียร์สิบสองซุปซีนงัว ห้าสิบ เอ๊ะ
ฮะ
บ่เคยไอ้พ่อไส้เคยกินอยู่บ่นี่
ฮะ
เคยกินบ่ตัวนี้อ่าถามจริง
อันนี้อันนี้อันนี้ครั้งแรกนี่
ครั้งแรกในชีวิตคือกันสุเทพก็น่าจะเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
แม่นๆ
สุเทพกับครั้งแรกพี่น้องผมเอาต้องมาลองกันล่ะครับว่ามันเป็นแนวใด คือ เพิ่นนำเสนอมาคุณแม่เพิ่นนำเสนอมาบ้ามีก็ว่าเอาต้องลองปกติเขาใส่ตะหลงพร
อืม
มาต้องเข้าแล้วพี่น้องต้องเข้าแล้วนี่ เดี๋ยวบ้ามีสิโปหมดให้มันถูกกิบเลยเข้ามาเข้าสารหุงเข้าบ้ามีก็สิใส่นี่
อยู่ในเสียนเดือนแล้ว
เข้ามาเลยมาเป็นสปอนเซอร์ให้เนี่ย เขาป้าเขาหลวงก็สิพกใส่ถุงไปน้ำบ้ายเขากินก็สิบ้ายพี่น้องกินเขายุทธงยุทธาเนาะพี่น้องเนาะเขาง่ายสวยเนี่ยตอนนี้เจ็ดโมงกว่าบ่ทันถึงแปดโมงเด้อพี่น้องเด้อประมาณเจ็ดโมงเช้าพี่น้องผมแดดแดดหน้าหนาวลมว่อยว่อยพี่น้องผมอยู่เถียงหน้าของเฮามีหนุ่มสุเทพ มีบ้าวโพไส้แล้วก็มี อ่าน้ำตาตะกะแตนนี่ละเบิดสองขวดนี่ละเอาดึกลงไป
ดึงไปให้หัวหน้าเทพก่อน
อืม ให้หัวหน้าเทพก่อน
อ่า
เอาจัดไป
อันดับแรก
ครับผม
เพราะได้ว่าหัวหน้าเทพนี่ปั่นป่วนอยู่เรื่อยนะก็สิว่า
ครับผม ปั่นป่วนอยู่เรื่อย
<laughs>
เย็บมาหาลมอยู่แถวนี่อะไรทางนี่ยากนะไปโรงพยาบาลเด้อ
โอ้ ย อะไรนี่มันเยอะเยอะเยอะสิว่าสหกรณ์เด้อผู้หนึ่งไปหวกก็ดีเนาะ
นะ เออ มาแดดแดดแดดอยู่ทั้งทั้งหน้านี่กูก็หากออกนี่พี่น้องผม
บ่แด่หรอ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งว่าไปหวกแล้ว
อ่า
ผู้สองสิว่าสิว่าสหกรณ์ด้วยเนาะมันว่า
อ่า พวกไส้เป็นหยัง อ่าเพิ่นจะกินทนกินท่านแล้วก็แบบบ่ต้องไปโรงพยาบาลคือบ้าวมีคือสุเทพ เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินข้าวเพิ่นกินกับสังเกตเพิ่นกินกับบ่มีหมอเบิดหมอนี่คือตัวอย่างที่ดีบ้ามีแนะนำบ่เคยหัวอยากหัวกินคุณกินได้กินไปพี่น้องผมสุเทพควรจะเอาแบบบ้านนี้สุเทพต้องกินเด้อครับเด้อ
กินครับ
พยายามกินหลายๆครับผม
ครับ
อ่า
อันนั้น
สิไปดึกแต่น้ำตาตะกะแตนหลายก็บ่ไหว
บ้านส่วนมากเพิ่นสิอั่นย้ายอั่น ทะเบียนบ้านมาอั่นสหกรณ์ต่อ
อืมย้ายทะเบียนสิย้ายทะเบียนบ้านมาสหกรณ์แล้ว
แม่น
เดี๋ยวว่ามีไปตัดไปตองมาห้องดีๆก่อนเฮาบ่มีศาสตร์โอ้แต่ว่าครั้งแรกในชีวิตอีหลีว่ะพี่น้องบ่ฮู้เด้ว่ามันมันสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวบ้ามีจะไปเฮ็ดแจ่วนำอยู่
แจบ่เงยตัว
หึ เอา อืม เป็นยังไง ขม
คมอยู่เวน
ว่ามันก็สิขมอยู่แล้วนะ
คมแบบเดียววะ
กินบี
ฮะ
กับขมคือเบียนล่ะบ่ฮู้แล้วพี่น้องใส่ลงไป
ว่า อ่า เอาเลยเอาเลย
เออ บุ้ยเครื่องขวด เครื่องขวด ดีบัวตาบัวแดงคั่วได้แม้กระทั่ง ยีราฟ
ยีราฟยัง
คันมีในประเทศไทยสิงโตกับคั่วได้
อ้าว
คันมันมีในประเทศไทยเห็นบ่พ่อไทย
ไม่ตั้งแต่อันไดโนเสาร์ยังขัวได้
อืม คั่วได้โนเสาร์คันสิงโตหลุดมาในประเทศไทยให้ยีน่า
อ่า ว้ายนั่นน่ะคนที่ล่องเป็นตัวแรกเลย
คน คนยันย่านล่องหลุดมาทางยโสเบิ่งพี่น้องอันพวกสิงโตเสียดาวนี่
อืม
หลุดมาเบิ่ง
มันจะคว้า
เราสิฮู้ เอาซิม ท้ายจ้อๆลงให้พี่น้องเบิ่งตอนเที่ยงนี่แหละนี่
อืมครับอยู่
ใส่บ่เสียดอกมันสุกไปเลยยัน จูไฟเขาจูไฟเขาน้ำคือหลายแถว
ฮะ
แต่เก้าขัวน้ำบ่หลายปานใด
มื้อนี้มื้อนี้บ่ทันสุกฮะกำลังพฤหัสอยู่
เออคันว่าเสียเอาไปกะเพราลงมาบุ้ยซอยตับจังได้มาซอยตอนใหญ่แท้พี่น้อง
อ้าวมันบ่หยาบคือจังอัน
มาพี่น้อง หอมเว้ย
นี่ดอกนะ เอา
เอาเลย
อันนั้นอันนั้น
ใส่ผักเลย
อันนั้นเดี๋ยว ถามว่า กะเพราอยู่นี่ไปไส
บ่มี
หืม
บ่เห็น
โอ้ย
เอาเอานี่นี่อยู่ในถ้วยนี่มาใส่เอาหน่อย
หืม
อืม
อ่า ใส่เลยเห็นป่ะพอดีแล้วเห็นป่ะ
เออเอาน้ำปลาหยอดอย่างน้อยน้ำปลาหยอดอีกนะ
ทำยา
ชูรสก็ใส่แล้วเนาะ
ใส่
อ่ะพอพอ
ว่าเฮ็ดเข้มแล้วมาแสบเด้
อืม
มันจะเป็นไตจ้ะ
โอ้ยพ่อพ่อพ่อมันนัวเลยดิเอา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 แล้วเอาแล้วโอ้ยพี่น้อง
ฮะ ว่าแล้วป่ะ
สู้รสกับบีกินบอกว่ากันใส่เมียงขม่าก็ใส่กันเถอะ
<laughs> ว่าอัน ใครเอากะเพราดับมาใหม่นี่แหม่ อีตัวแหล่ไหม มันเลยเงือดไหล
กาว
แล่นนี้ได้อยู่วะ
ว่ากูก็ว่ากินเที่ยวแต่มันไหนนี่มันยังกูไปเสียเกีย
แซ่บพี่น้อง บรรยากาศแนวนี้กินข้าวมาพี่น้องผมมากินมาแซ่บมานวดน้ำกันพี่น้องผมแซ่บแซ่บ
เป็นไง เป็นไงครับ
แซ่บครับเอาแล้วปรุงเลย
ฮะบอกเลยเห็นปะ
ปรุงเลย
บอกเลยนะ
ครับผม เฮ้ยโจงรู้ละมา กินแบบล็อกๆเลี้ยวเลี้ยว อืม
มา
อืม ตอนหนึ่งก็บ่ให้ย่างพี่น้อง มา
มา
เนี่ยเทียบ
บางอย่างนี่มันแสบเนาะ
เดี๋ยวเอาไปตองมาก่อน แซ่บบ่ แซ่บบ่เทียบ เปิดตรงเขาก้อนทางนี่คันคันกินหมูนี่บ้ามีบ่ได้กินข้าวน้ำเขานี่ย่างดีได้เขาเพื่อสุขภาพพี่น้อง
อืม
เขาเพื่อสุขภาพ เอากินลงไป
ครับผม
ถ้วยพุ่นพุ่นพี่น้องผม อืม ขัวหมูกินอยู่ทง อืมเอา อืมเอา <laughs> ขมากินนี่คักแต่พี่น้องเย็นนี่
ปากโลบ่เหรอ เนาะถ้าแม่น <coughs> ถ้าแม่นอัน อหย่างอะตรงเขาเจ้า
เราลอกเราเล่าอย่างนี้ ศึกษากันมาแล้วครับมันก็ เทคนิคการกินของแต่ละคนบ่คือกัน มักจังไดก็กินจังซั่น
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ว่า อืมตาสายตาสันเนาะ
อืมอืม
เอาว่ากันเอาให้ก็ได้ อืม
มาพี่น้องผมทั้งใส่ทั้งตับทั้งบักดินฟ้า จัดไปจวดอืม แซ่บบ่ แซ่บลืมโลกบ่หอม
หอยฝ่าวสอ ไอ้สัญลักษณ์
อืมใส่ยาของโพดใส่เลย
เอกลักษณ์
อืมเอายาของโพดใส่เลยอืม บ้ามีขอซิมแบบเพียวๆเบิ่งกันดูพี่น้อง
อืม เนาะ ยังมันจะเคยหนีดิ
อืม
เรามาเดี๋ยวจบ เกินอีดอนวะ อีดอนอีเผือกวะ
อืม ครับผมก็เลยมักไปมักมันพี่น้องกันมักแบบนี้ก็ดึกแบบนี้อืม นี่เขาลง บรรยากาศร่มหนาวๆมาไวๆร่มไวๆตกกลัวซีนพี่น้องพี่น้องบาดกลัวเครื่องในอีกครับมันแซ่บซ้ำใดพี่น้องว่า คือกินดีมันล่างกินมันบ่เบี้ยแม่นบ่ บ่เบี้ยแม่นบ่
ว่าว่าเบี้ยตายบนโลกแล้ว
ลองดูเป็นจังไดใบอันนี้ คือมักกินนะ
อ้าวเอกลักษณ์ของข่อยสัญลักษณ์ของข่อย กินโลด
เมนเดี๋ยว
หืม
เมน
อ้าวเวลา ใส่ขนมหมก
คุณผู้ชม
เวลาใส่ขนมหมกสุกแล้ว เหม็นอยู่บ่ ห้างมันน่ะ อันนั้นห้างหมาก็ยังเหม็นอันก็ก็ก็ยังกินได้เอากินเมื่อเลย
แหวห่างใหญ่สับ
เออ
หลังจากเฮ็ดเวียก เฮ็ดคลิปมามีเมีย มาพากัน มีบักสองเศร้านำ กลัวเครื่องในแบบแบบสุดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าส่วน อี พี ต่อไปเขาเสียนี่ยังกินนั่น ถ่าชม ครับพี่น้องผม อืม ผู้ชื่นชอบในรถของสุราครับ
เอาไว้เห็นพ่อ
อืม
เดี๋ยวอ่านยังเขา
อืม
กินแล้วน้ำ
อืม
เพชรเลยใจลง
ตับเป็นตับ ใส่เป็นใส่ งัวเป็นงัว คุณนะมันก็น่ะค่ำนี่ ดึงมันสุดๆกันนะพี่น้อง
สุดๆไปเลย เสียเวลาเวลา ในเพลงเขาหรอกอ่ะ